มองอะไรมองให้เห็นเป็นครูสอน มองไม้ขอนหรือมองคนมองค้นหา มองเห็นความเสมอกันมีปัญญา มองเห็นว่าล้วนมีพิษอนิจจัง มองทุกสุขก็จงจ้องมองให้ดี มองว่าเป็นอย่างที่คนเราหวัง มองว่าเป็นตามปัจจัยให้ระวัง มองจริงจังก็จักเห็นเป็นธรรมดา มองโดยในที่มันสอนจะถอนโศก มองแยกโยกที่มันสอนร้อนเป็นบ้า มองไม่เป็นโทษผีสางนางไม้มา มองถูกท่าไม่ขวาทุกข์มองถูกจริง กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ และในวันนี้นั้น ผมก็จะขอมานำพาท่านผู้ฟังทุกท่าน มาศึกษาเรื่องเล่าตำนาน พระคาถาหลวงปู่ทวด อันเป็นพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ที่เหล่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เกจิอาจารย์หลายท่าน ก็ยกย่องว่าเป็นพระคาถาที่มีพุทธคุณมากมาย ช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยในทุกๆการเดินทาง ท่านผู้ฟังครับ และหากว่าเราได้กล่าวถึงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ก็เชื่อว่าหลายท่านก็คงจะเคยได้ยินที่มาของสมญานาม หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด อันเป็นเรื่องเล่าตำนานที่เกิดจากในอดีต การเดินทางจากสงขลามาอยุธยานั้น ก็จะต้องเดินทางทางเรือและก็ใช้เวลากันเป็นปี และก็มีเรื่องเล่าที่ว่าในครั้งนั้น ลูกเรือชาวมุสลิมของเรือลำที่หลวงปู่ทวดได้เดินทางมาด้วยนั้น ก็มัวแต่ตั้งวงเล่นการพนัน ก็จนลืมที่จะเตรียมน้ำจืดไว้กินไว้ใช้บนเรือ และเมื่อได้ออกเรือเดินทางก็จึงไม่มีน้ำดื่มใช้กัน แล้วก็ได้พลานมากล่าวหาว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะมีภิกษุร่วมเดินทางมาด้วย อันเป็นเหตุที่ทำให้พวกเขานั้นก็จะพากันอดน้ำตาย คิดได้ดังนั้นแล้วก็คิดที่จะไล่หลวงปู่ทวดให้ลงจากเรือ และเมื่อเหตุการณ์เป็นไปเช่นนั้น หลวงปู่ท่านก็จึงได้อธิษฐานว่า หากแม้นข้านี้สามารถจะสืบต่ออายุพุทธศาสนาทำงานในศาสนานี้ให้รุ่งเรือง ก็ขอให้น้ำทะเลบริเวณที่เท้าเหยียบลงไปนี้จงกลายเป็นน้ำจืดเถิด สิ้นคำอธิษฐานแล้ว ท่านก็เอาเท้าจุ่มลงทะเล น้ำบริเวณที่ท่านจุ่มเท้าลงไปนั้น ก็ได้กลับกลายเป็นน้ำจืด อันเป็นเหตุที่น่าอัศจรรย์ พวกชาวเรือสำเภานั้นก็จึงได้ตักขึ้นไว้ในเรือ 13 องค์ ก็จึงทำให้มีน้ำใช้ตลอดการเดินทางจนถึงอโยธยา และก็ด้วยเหตุการณ์ในครั้งนี้เอง ท่านก็จึงได้รับสมญานามว่า หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด และในส่วนของพระคาถาที่ผมจะมาขอแนะนำในวันนี้ ก็คือคาถาหลวงปู่ทวดเปิดโลก ลำดับแรกนั้นก็ให้เราตั้งนะโมก่อน3จบ ประนมมือขึ้น ตั้งจิตตั้งใจให้ดี แล้วก็กล่าวคำสวดดังต่อไปนี้ นะโม โพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา สวดเช่นนี้3จบ และในส่วนของการบูชาหลวงปู่ทวดนั้น การบูชาตั้งแต่โบราณกาลมา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ได้แนะนำเอาไว้ ว่าก็ให้บูชาท่านด้วยธูปแขก9ดอก มะลิขาว9ดอก ตั้งนะโม3จบ หรือจะบูชาท่านในกรณีที่ไม่มีเครื่องบูชา ก็สามารถที่จะบูชาได้ด้วยการตั้งจิตน้อมรำลึกถึงท่าน และก็ให้สวดพระคาถาเช่นนี้ ก็เพราะว่าสำคัญที่ใจ เมื่อมีจิตบูชาท่านก็ถือว่าสำคัญที่สุดแล้วครับ โดยจะให้เป็นการดียิ่งขึ้นไปนั้น ก็ขอให้ผู้ที่ได้สวดนั้นได้ถึงไตรสรณคม ก็คือให้ถึงพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่งอย่างสูงสุดครับ และวิธีการในการใช้คาถานี้นั้น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ได้แนะนำเอาไว้ ว่าสามารถจะสวดพระคาถานี้ก่อนที่จะขึ้นรถลงเรือ ติดต่อการค้าขาย ก็จะเกิดเป็นสิริมงคลดีอย่างยิ่งครับ ทั้งยังทำให้มีโชคลาภมากมาย ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆท่าน ท่านก็ว่าให้มันสวด ให้มันเจริญภาวนา พระคาถาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนี้เถิด ก็จักบังเกิดเป็นสิ่งอัศจรรย์แก่ตนเองและครอบครัว และในขณะเดียวกันนั้น ก็ยังมีคติความเชื่อด้วยว่า พุทธคุณของพระคาถาบทนี้นั้น หากว่าผู้ใดได้ท่องบนเป็นประจำด้วยแล้ว อานุภาพของพระคาถาบทนี้ก็จะคุ้มครองให้เราได้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆ เช่นเดียวกันเสมือนกับการที่เราได้แขวนพระหลวงปู่ทวดเอาไว้ครับ ครูบาอาจารย์ท่านก็ได้แนะนำเอาไว้อีกว่า นอกจากนี้แล้วเพื่อเพิ่มความเข้มขลังของพระคาถาหลวงปู่ทวด ก็ยังจะมีการเพิ่มคาถาหัวใจพระเจ้าห้าพระองค์นำมาไว้ด้านหน้าและก็ด้านหลัง ก็กลายเป็นคาถาหลวงปู่ทวดเปิดโลก ก็คือนะเปิด โมเปิด พุทธเปิด ทาเปิด ยะเปิดโลก ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทธโมนะ ทั้งนี้ในส่วนของคาถาบทหลังนั้นก็เป็นการท่องคาถาพระเจ้าห้าพระองค์แบบถอยหลังที่ว่ายะถาพุทโมนะ และคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นี้ ครูบาอาจารย์ท่านก็ได้บอกเอาไว้ว่า เป็นคาถาแม่ธาตุใหญ่ ที่ว่านะโมพุทธายะ ซึ่งก็มีพุทธคุณเหนือกว่ายันทั้งปวง รวมทั้งความเชื่อสืบต่อกันมาอีกว่า ผู้ใดที่ท่องหรือบริกรรมพระคาถาบทนี้ด้วยจิตอันสงบและมั่นคงด้วยแล้ว ก็จะทำให้บังเกิดพุทธคุณคุ้มครองครอบจักรวาล หรืออาจจะกล่าวได้อีกในหนึ่ง ก็คือจะมีพุทธคุณครบทุกด้าน ก็เช่นเมตตามหานิยม แคล้วคลาด ป้องกันภัย เป็นมหาเสน่ห์ มหาอุด รวมไปทั้งไล่ภูตผีปีศาจ และใช้กันเสนียดจัญไร สิ่งอัปมงคลที่ไม่ดีทั้งหลายได้อีกด้วยครับ และหลากหลายเรื่องราว เรื่องเล่า ที่ได้นำมาเล่าต่อมาบอกต่อกันนี้ รวมไปถึงตำนานพระคาถาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ เจตนานั้นก็เพื่ออยากจะนำมาเผยแพร่ เพื่อศึกษาและก็เผยแผ่บารมีเป็นสังฆบูชา และก็เพื่อเทิดทูนเกียรติบุคคล ของคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ท่านมีพระคุณ อย่างไรก็ดีก็จึงต้องขอเรียนกับท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้ทราบกันอย่างนี้นะครับ ว่าเรื่องราวเหล่านี้นั้น ก็เป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อของคนเฉพาะกลุ่ม เฉพาะบุคคลกันจริงๆ ก็จึงต้องเรียนขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง โปรดได้ใช้ดุลยพินิจและวิจารณญาณของท่านในการรับชมและรับฟังนะครับ และในโอกาสนี้ผมก็ขอเพิ่มเติมอีกสักหัวข้อหนึ่งที่เป็นบทสวดเช่นกันสำหรับท่านใดที่พอจะมีเวลา ก็อยากจะขอแนะนำให้ได้สวดมนต์บทนี้ในทุกๆคืน ก็จะเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งครับ กับหัวข้อของบทสวดมนต์ก่อนนอน อันเป็นที่รักของเทวดา ผู้ใดที่ได้สวดแล้ว เทวดาก็จะให้การปกปักรักษาคุ้มครอง ท่านผู้ฟังครับ ด้วยวิถีชีวิตและประเพณีอันดีงามของไทยนี้ โดยเฉพาะในเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนั้น ก็เชื่อว่าชาวพุทธศาสนิกชน เช่นเราท่านหลายต่อหลายคนนี้ ก็คงจะพอได้รับการปลูกฝังจากผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ได้หมั่นสวดมนต์ในทุกคืน เพื่อที่จะช่วยให้กรรมดีหนุนนำให้ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญแก่ผู้ที่ได้สวดครับ ก็เริ่มด้วยบทสวดบูชาพระรัตนตรัยเช่นเดิมครับ ก็คืออรหังสัมมา สวากขาโต และสุปฏิปันโน ลำดับต่อมาก็ให้เราพนมมือแล้วกล่าวว่า พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธ ขอให้ข้าพเจ้ามีเดชเตชะ ธรรมบูชา มหาปัญญวันโต ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม ขอให้ข้าพเจ้ามีปัญญาอันยิ่งใหญ่ สังฆบูชา มหาโภควโห ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์ ขอให้ข้าพเจ้าอุดมด้วยอริยสมบัติ ติโลกนาทัง รัตนัตยัง อภิปูชยามิ ข้าพเจ้าขอบูชาพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่พึ่งของโลกทั้งสาม 31 ภพภูมิ วันทามิเจติยัง สัพพัง สัพพัฏฐาเน สุปฏิทิตัง สารีริกธาตุ ข้าพเจ้าขอบูชากราบไหว้ พระสถูปซึ่งประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ตามสถานที่ต่างๆ มหาโพธิง ชินะโยจะ พุทธรูปัง สกลังสทา ข้าพเจ้าขอบูชากราบไหว้ พระพุทธรูปทุกพระองค์ และต้นพระศรีมหาโพธิ์ ซึ่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้ และนี่ก็ถือว่าเป็นบทสวดที่สั้นๆ ง่ายต่อการจดจำ และถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะขอให้ท่านผู้ฟังได้สวดกันในทุกวัน คุณพระก็จะรักษา เทวดาก็จะคุ้มครองครับ ลำดับต่อมาก็คือคำแผ่เมตตาให้แก่ตนเอง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีความสุขเถิด อหังนิทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์ อหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวร อหังอัพยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้า จงเป็นผู้ไม่มีความพยาบาทเบียดเบียน อหังอนีโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ คำแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายลาจากไปด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งหมดทั้งสิ้นนี้เทอญ และพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ได้บอกไว้ว่า สำหรับอานิสงส์จากการสวดมนต์และการแผ่เมตตาในครั้งนี้ ในประการแรกนั้น ก็จะเสริมสร้างสิริมงคลให้กับตัวเองและครอบครัว และก็จะเป็นการปัดเป่ากับเรื่องที่ร้ายแรงให้ได้หายไป และบทสวดมนต์ที่มาจากอักขระอันศักดิ์สิทธิ์ ก็มีอำนาจในการบันดาลให้สิ่งที่ดีเกิดขึ้น สิ่งร้ายๆที่เป็นอัปมงคลก็จะหายไปจากชีวิต เป็นการสร้างความสุขความเจริญให้แก่ผู้ที่ได้สวดเป็นอย่างยิ่ง ได้ทำการในสิ่งใดก็จะประสบแต่ผลสำเร็จครับ ในประการที่สองการที่เราได้สวดมนต์ได้ปฏิบัติเพื่อถวายเป็นพุทธบูชานี้ ทั้งยังเป็นบุญที่ได้กล่าวคำศักดิ์สิทธิ์ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้เป็นบทสวดเป็นพุทธมนต์นั้น ก็มาจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าที่ได้ทรงสั่งสอนสาวก และก็มีการท่องจำและก็ท่องสืบกันมาถึงมีการจดบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก และผู้ที่มีโอกาสได้สวดมนต์ได้เปล่งคำที่ศักดิ์สิทธิ์ถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระพุทธเจ้า ก็ถือว่าได้เกิดสิริมงคลและบุญใหญ่แก่ตนยิ่งครับ ประการที่3จะได้รับการอวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สำหรับท่านใดที่ได้สวดมนต์ไหว้พระอยู่เป็นประจำ ก็ย่อมจะได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาจจะมองไม่เห็นเป็นรูปธรรม ก็เพราะผู้ได้เพียรสร้างความดี หมั่นสร้างแต่กุศล เจริญเมตตาจิตอยู่เป็นนิจและทำการแผ่ส่วนกุศลนั้น ก็จะเป็นที่รักของเทวดาทั้งหลายและก็จะส่งผลให้ได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีครับ สำหรับท่านใดที่สนใจในบทสวดมนต์ต่างๆนั้น ก็จะทำการปักหมุดไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอในช่องคอมเมนต์นะครับ อย่างไรก็ดีก็ต้องขอเรียนกับท่านผู้ฟังและทำความเข้าใจไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าเรื่องราวต่างๆที่ผมทำการนำเสนอไปทั้งหมดนั้น ก็เป็นเรื่องของความเชื่อของคนเฉพาะกลุ่มเฉพาะบุคคลจริงๆ ก็จึงต้องขอเรียนให้ท่านผู้ฟังโปรดได้ใช้ดุลยพินิจและวิจารณญาณของท่านในการรับชมและรับฟังนะครับก็ขอให้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจ ที่นำมาให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย และในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง หัดที่จะเงียบให้ถูกจังหวะเพราะคนที่ฉลาดนั้นเขาจะไม่พูดเยอะ ท่านผู้ฟังครับ ก็เชื่อว่าการเลือกใช้ชีวิตของคนเรานั้นก็ล้วนแล้วแต่มีความแตกต่างกันอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำความคิดความอ่านสิ่งแวดล้อมรอบข้าง และสิ่งเหล่านี้ก็มักจะเป็นตัวที่บอกถึงลักษณะนิสัยของคนเราได้เป็นอย่างดี ถ้าเราลองสังเกตตัวของเรานั้นก็ต่างรู้จักคนที่มากมายหลากหลายนิสัยกันออกไป และก็มีหลายประเภทที่ในบางทีนั้นเราก็มองว่าทำไมเขาถึงได้พูดแบบนี้ ทำไมเขาถึงได้ทำแบบนี้ และก็ใช่ว่าความคิดของทุกคนนั้นจะเหมือนกันไปเสียหมด เพราะเป็นธรรมดาที่ความคิดของแต่ละคนนี้ก็มีความแตกต่างและเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน ซึ่งผมก็มีข้อคิดดีๆสำหรับการใช้ชีวิตในสังคมยุคปัจจุบันนี้ คือต้องหัดที่จะเงียบให้ถูกจังหวะ เพราะแท้จริงแล้วนั้นโดยส่วนมาก คนที่เขามีความรู้มีความสามารถจริงๆ คนที่เขาฉลาด เขาก็มักจะไม่ค่อยพูด แต่เลือกที่จะลงมือทำมากกว่าการที่จะพูด และในข้อที่หนึ่งนั้นก็คือการคิดและไตร่ตรองให้มากกว่าการพูด ว่ากันว่าคนที่เขามีความคิดความอ่านที่ดีนั้น เขาจะต้องรู้จักคิดก่อนที่จะเอ่ยปากพูดออกมา หรือคิดให้มากกว่าพูดอยู่เสมอ ก็เพราะว่าคำพูดที่เปล่งออกมานั้น มันก็จะเป็นตัวบ่งบอกถึงลักษณะนิสัยใจคอ พฤติกรรมโดยพื้นฐานต่างๆในตัวของเราว่าเป็นคนอย่างไร เพราะฉะนั้นแล้ว การที่ได้ไตร่ตรองกับทุกสิ่งที่คิดก่อนที่จะพูดมันออกมานั้น ก็จึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆครับ ข้อที่2รู้จักเก็บข้อมูล ก็เพราะว่าการที่เรานั้นเป็นคนที่หัดที่จะฟังมากกว่าที่จะพูด ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอย่างยิ่ง เพราะการที่เราได้ตั้งใจฟังในสิ่งที่คนอื่นพูดและแสดงความเห็นต่างๆนั้น นอกจากว่าจะทำให้ตัวเรากลายเป็นผู้ฟังที่ดีและมีมารยาทด้วยแล้ว ก็จะทำให้เราได้รับรู้ข่าวสารใหม่ๆที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนครับ ข้อที่3อย่าหยุดที่จะก้าวไปข้างหน้า นั่นก็เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงก็ย่อมสามารถจะเกิดขึ้นได้ในทุกๆวัน โลกของเรานี้ก็หมุนไปในทุกวัน และเวลานี้ก็ไม่เคยคอยท่าผู้ใด ฉะนั้นแล้วหากเราไม่อยากเป็นบุคคลที่เดินถอยหลังหรือเอาแต่ย่ำอยู่กับที่ ก็จงจะได้หยุดที่จะพัฒนาตนเอง และก็ต้องคอยเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น ก็เพราะว่ามันจะส่งผลดีต่อชีวิตของเรา ทำให้เรานั้นเป็นคนยุคใหม่ที่รู้ทันเหตุการณ์ต่างๆอยู่เสมอครับ ข้อที่ 4 หยุดนึกฝันแต่จงลงมือทำ ก็แน่นอนว่าคนเราทุกคนนี้ก็ล้วนแล้วแต่มีความฝันที่แสนสวยงาม เป็นความฝันอันสวยหรูที่ได้วาดเอาไว้ในจินตนาการ แต่ก็อยากที่จะให้ทุกคนนั้นได้ลุกขึ้นมาสร้างความฝันให้มันกลายเป็นจริงจะดีกว่า เพราะหากยังมัวแต่เสียเวลานึกฝันแต่ไม่นึกที่จะลงมือทำแล้วเมื่อไรสิ่งที่เราวาดฝันเอาไว้ถึงจะสำเร็จได้ ก็ขอฝากเอาไว้ให้ได้ฉุกคิดพิจารณากันดูครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้นำไปประยุกต์ปรับใช้ ให้เหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญาณธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ขอบพระคุณครับ